ยอมรับในอนิจจังทุกขังอนัตตาล่ะ ยอมรับไม่ใช่เข้าใจนะ ปัญหาอย่างพวกตาหาเนี่ยหาทั้งหมดที่เราเห็นก็เกิดมาเนี่ยหาของเที่ยง หาของเที่ยงใครเราทุกคนเนี่ยลองไปหาของเที่ยงดูสิ พอนั่งจิตสงบเป็นสมาธิแล้วเนี่ยลองหาของเที่ยงดูนั่งซะก่อนนะ เราหาของเที่ยง ที่เราเห็นมาข้างนอกต้นไม้เที่ยงไหมเราก็พิจารณาต้นไม้มันเที่ยงไหมมันเกิดมาแล้ว มันโตขึ้นไหมมันเปลี่ยนแปลงไหมมันตายไหมต้นไม้เที่ยงไหมดวงอาทิตย์เรื่องไหม หาไปหาไป ถ้าไม่เจอลองมาหาในร่างกายเราบ้าง ผมเที่ยงไหมฟันเที่ยงไหมมันเป็นเหมือนเดิมไหม เนี่ยเกิดมาจากท้องมาแม่ผมเนี่ยเกิดมาใหม่ๆเขาเรียกผมไฟนะผมอ่อนอ่อนอ่อนหลวงตาพิจารณาดิ อ่อนอ่อนพอโตขึ้นมา10 กว่าขวบชักเริ่มดำ10 20 18 19 20ดำครับ มันเที่ยงไหมล่ะมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย พอ40ชักเริ่มแข็ง50กว่า60กว่าชักออกลายขาว มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย อ้าวฟันมันก็ไม่เที่ยงแล้วถามไอ้ขนมันก็ไม่เที่ยงแล้วผมใช่เราไหม ผมมันก็ไม่ใช่เรา มาพิจารณาฟันมั่ง ฟันเกิดขึ้นได้ยังไง พ่อปลูกหรือเปล่าก็ไม่ใช่อีกแล้วแม่ปลูกเปล่าก็ไม่ใช่อีกแล้ว เราปลูกหรือเปล่าก็ไม่ใช่อีกแล้วใครปลูกวะ บอกใครก็ได้ธรรมชาติปลูกแต่จิตมันว่าแฝนมันเด้อ จิตมันโตเอาเลยเนี่ยแต่ฟันเที่ยงไหม หา ไป หาไปแล้วเขา มันเป็นใช่เดียวเดียวนะเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งก็ไม่รู้ละ จนจิตมันพอนั่งสมาธิมันวึบลงนะวึบลงฉันเรียกว่าสัพยุต จิตมันยอมรับ ความไม่เที่ยง สุขเที่ยงไหมสุขจรมาสุขตั้งอยู่สุขจรไปสุขก็ไม่เที่ยง ทุกข์เที่ยงไหมทุกข์จรมาทุกข์ตั้งอยู่ที่ใจแล้วนะทุกข์ก็จรไป กลับไปกลับมาพอยางขึ้นสุขจรมาสุขตั้งอยู่ พอยางลงปุ๊บสุขก็จรไปทุกข์จรมาตั้งอยู่แล้วแต่คนไม่มีธรรมะนะ แต่สรุปแล้วมันเที่ยงไหม ล้วนแต่เกิดดับเกิดดับได้มาเสียไปได้มาเสียไปได้มาเสียไป พอจิตสัพยุตปุ๊บเนี่ย สัพยุตยอมรับความเกิดดับ พอโกณฑัญญะพระเจ้าถามโกณฑัญญะของไม่เที่ยงยึดไว้เป็นทุกข์ไหมจิตมันรวมเป็นมรรคสมังคีปุ๊บ แล้วญาณก็อย่างเห็นเหตุแห่งทุกข์เลยเห็นแต่รู้ว่า อ๋ออันนี้ก็ไม่เที่ยง พอไม่เที่ยงปล่อยเลยเพราะจิตมันยอมรับความเกิดดับแล้วอะ ยอมรับพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเลยได้มาก็เสียไป ที่เราไม่ยึดกระทั่งสิ่งของไม่พอยึดอารมณ์อีก เราปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าเรายึดอารมณ์เนี่ยที่หลวงพี่เปิ้ลพูดถึงพี่เปิ้ล พอหลวงตารถบวชปั๊บได้ใหม่ๆอาสงตรงนั้นน่ะ ผมจะติดสาที่ก่อนแล้วท่องขันนั่งที่สร้างหังพันเตว่าอยู่ในตอนเป็นคนนาคเนี่ย พอบวชปุ๊บแล้วมันก็ไม่ต้องท่องเนาะ พอจัด ตัดบาตรตอนเช้าเนี่ย เรารถเขาเอสาหังพันเตคงจะปิดปาก พี่เปิ้ล ไม่ต้องมาท่องแล้ว คนกระแทกไม่ต้องมาท่องแล้ว มันก็รถไม่แล้ว ผมว่างี้แค่นี้เป็นไรล่ะแล้วก็เงียบไม่ได้พูดอะไรกัน เช้าขึ้นมาหนึ่งเช้าแล้วอีกวันอีกคืนนึงหลวงตาก็ไปถ้ำเทียมหลังล่างอ่ะตอนนั้นมันยังไม่ทำดีหรอก หลวงตารถตาแดง ผมไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ผมพูดแค่นั้นทำไมว่าผมด้วยทำไมดุผมด้วย เอสาหังพันเต คือยึดอารมณ์ที่ว่าเขาว่าไว้ไม่พอใจไว้คุ้นคิดวันกับคืนไอ้คนที่ว่าก็ยิ้มเป้ยเป้ย เรายึดอารมณ์ที่จริงอารมณ์มันเราว่าเราที่จริงมันก็ของไม่เที่ยงเกิดแล้วก็ดับไป